ของพ่อ วันนี้พ่อจะขอคุยกับลูก เรื่องราวของจังหวัดนครศรีธรรมราช เราเดินทางจากคลองวาฬ วันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด เดินทางมาระหว่างทางก็รู้สึกว่ามีความปลอดภัยได้ดีทุกอย่าง อุปสรรคใหญ่ในการเดินทางไม่มีตามที่คาดไว้ แต่ว่าลูกรักทั้งหลายจะมีความรู้สึกยังไงพ่อไม่ทราบ แต่พ่อเองมีความรู้สึกว่า นับตั้งแต่เราผ่านอำเภอหลังสวนมา ตอนนั้นมีสายตาพิเศษ แสดงความรักเราเป็นพิเศษ รับช่วงกันเป็นระยะระยะ จนกระทั่ง เข้าถึงเขต ของจังหวัดนครศรีธรรมราช หลังจากนั้นแล้วก็ปรากฏว่า ผู้รักทั้งหลายคนที่รักทั้งหลาย หายไป แต่เข้าใจว่าเขาคงยังมีเสียงไกลๆส่งข่าวกันไปไกลๆว่าเวลานี้ขบวนของเราไปถึงแล้ว ครั้นไปถึงตชดเขตแปด เราก็ได้รับการต้อนรับเป็นอย่างดีจากเจ้าหน้าที่ตำรวจ มีท่านผู้กำกับท่านรองผู้กำกับท่านผู้บังคับกองใครแต่ใครหลายท่านตลอดทั้งคุณนาย แล้วก็มีพี่น้องชาวตลาดทุ่งสงมากันมากมาย พ่อชื่นใจในความดีของท่านทั้งหลายเหล่านี้ เราก็ไม่น่าจะลืม โดยเฉพาะอย่างยิ่งลุงเปรมเป็นคนน่ารัก มาทำเอิกเอิกอากสำหรับหลวงปู่ธรรมชัย พอส่งน้ำเสร็จก็มาขออนุญาตบอกต้องการจะพักผ่อนพ่อก็ต้องการพักเหมือนกัน ก็เลยบอกว่าหลวงปู่นี่พักได้ผมก็จะพักเหมือนกันแต่ว่าประเดี๋ยวถ้ามีแขกผมจะไปรับแขกเอง เป็นอันว่าพ่อเองร่างกายก็ไม่ดีโรครัก ก็จำจะต้องทำงานนี่หนักมาก งานสาธารณประโยชน์เวลานี้ค่าพาหนะ เรายังเป็นหนี้เขาอยู่หนึ่งล้านเศษ ก็ยังไม่ทราบว่าจะเอาเงินที่ไหนไปใช้เขาแต่ไม่เป็นไร ขึ้นชื่อว่าทำความดี ความดีก็คงจะช่วยเรา เพราะเราไม่ได้ทำเป็นส่วนตัว เราทำงานเป็นสาธารณประโยชน์ บุญกุศลก็จะช่วยส่งผลให้เราสามารถจะใช้หนี้ค่าพาหนะหนึ่งล้านบาทเศษได้ และนอกจากนั้นก็ยังเป็นหนี้ค่าอะไรค่าข้าวค่าข้าวเปลือกที่เราซื้อมาสำรอง แล้วของต่างๆอีกหลายอย่างที่เราซื้อมาเพื่อสำรองในการแจกจ่ายกับบรรดาประชาชน เรื่องนี้ของบรรดาลูกรักทุกคนไม่ต้องวิตกกังวล พ่อมั่นใจในความดีของคนไทยทุกคนที่มีความปรารถนาดีเห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวม ตอนนี้ก็จะมาคุยกันถึงวันพุทธาภิเษก รูปเหรียญรูปนี้ตชดเขตแปดมีพันตำรวจ เอกและพันตำรวจโทสุดินสิงหราณอยุธยา กับคณะกรรมการจัดทำขึ้น สี่หมื่นสี่พัน องค์ แล้วก็มีเศษจุดสองร้อยยี่สิบเจ็ด ที่เรียกว่าสวยน้อยไปหน่อยหนึ่ง เขาจะไม่ถือเข้าในเกณฑ์ แต่พ่อก็แนะนำบอกว่าไปปลูกด้วยกัน ปลูกก็ปลูกที่วัดมหาธาตุหรือวัดบรมธาตุอะไรไม่ทราบ ที่นครศรีธรรมราชพ่อก็ไม่ได้ดูป้าย การปลูกครั้งนี้มีหลวงปู่ธรรมชัยร่วมอยู่ด้วย และมีพระคณาจารย์หลายท่าน ที่จำได้ก็มาจากพัทลุงท่านหนึ่งที่จังหวัดนครศรีธรรมราชและที่ปากพนังแล้วก็ธรรมหาจำเนียรจากกระบี่ แล้วก็หลวงปู่อะไรองค์หนึ่ง ท่านรู้สึกว่าป่วยๆมาก ก็หลายองค์ด้วยกัน พิธีไม่มีอะไรมากวันนั้นทางวัด ก็ทำพิธีลงแผ่นโลหะองค์ ปฏิมนต์คณาจารย์มาหลายท่านด้วยกันทำร่วมกัน แต่เรื่องที่น่าสังเกตอยู่นิดหนึ่ง ว่าทางภาคใต้กับภาคเหนือนี่และภาคกลางภาคตะวันออกไม่เหมือนกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับพระ พ่อเข้าไปในเขตของวัดนี้ถ้าอย่างเป็นเวียงวัดเราเรา ก็จะมีเจ้าหน้าที่ประจำถิ่น หรือเจ้าหน้าที่ของวัดหรือว่าพระทั้งหลาย มาต้อนรับปฏิสันถานให้ความสะดวก แต่ว่าที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนี้ไม่ได้เป็นอย่างนั้น พระทุกองค์ท่านอยู่ในความสงบ พ่อไม่รู้จักพระวัดนี้เลยที่ว่าไม่รู้จักเพราะว่าไม่มีพระองค์ไหนมาแสดงตนว่าเป็นพระวัดนั้น เป็นอนุว่า การปฏิบัติแต่ละภาคไม่เหมือนกันทั้งนี้ก็อย่าไปตำหนิท่าน ว่าเจ้าของบ้านไม่ต้อนรับ อย่าไปคิดอย่างนั้นอาจจะเป็นประเพณีนิยม ว่าการออกรับแขกอย่างที่พวกเราเราทำกันนั้นทางภาคใต้อาจจะไม่ชอบ จะชอบแต่ว่าพระที่สงบอยู่ในกุฏิเฉยๆ อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้ นี่เป็นจุดหนึ่งที่แปลก หลังจากนั้นเมื่อเข้าไปในอุโบสถ ท่านผู้กำกับ พันตำรวจโทสุดินทร์สิงหราณอยุธยา ท่านก็เอาคุณนายเอาอาหารมาถวายแล้วก็ฉันกัน เป็นข้าวต้ม ก็มีพระทรงฤทธิ์มีพระ อ่ามีพระอะไรพระทรงฤทธิ์พระชโรไทยแล้วก็พระ ชัยวัฒน์ ร่วมไปด้วยการเดินทางเข้าไปบรรดาโลกรักทั้งหลายทั้งหมด จะต้องอยู่ที่ทุ่งสงทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่า ในดินแดนแห่งนี้พ่อรู้จักดีและคุ้นเคยดี ว่าเกลื่อนกลาดไปด้วยคนที่เขารักเราเป็นกรณีพิเศษ จึงไม่อนุญาตบรรดาลูกรักทั้งหลายไปที่ไหนกันที่แรกตั้งใจว่าจะพาลูกรักทั้งหมดไปเที่ยวถ้ำตากพระเจ้าตากสิน เพื่อจะได้ทราบว่ากษัตริย์สมัยนั้นผู้เสียสละ เพื่อเสียสละราชบัลลังก์เสียสละศักดิ์ศรีและยศศักดิ์เพื่อชาติ ไปอยู่กับต๊อบเล็กๆซึ่งเขาสร้างไว้เขาเขาไม่ยอมให้พัง ของเก่าคงจะพังไปแล้วแต่สร้างใหม่อยู่ในรูปเดิม ซึ่งทำแบบง่ายๆไม่มีอะไรมากไม่กว้างไม่ขวางแล้วก็มีถ้ำสำหรับจำศีล เป็นที่สงัด เป็นทางผ่านคือเราจะไปทางนั้นต้องผ่านน้ำตกมหาพรหมนั่นอะไรไม่ทราบลงพรหมพรหม แต่ว่าทราบจากท่านผู้กำกับว่าที่นั่น มีคนกลุ่มหนึ่งตั้งอยู่ที่นั่นมากก็เกรงอันตราย แต่ถ้ากำลังใจของพ่อเองแล้วพ่อไม่กลัว เรียกเกรงอย่างเดียวถ้าบังเอิญมีอะไรเกิดขึ้น ภัยนี้มันเป็นภัยใหญ่ถึงขั้นชีวิตและขั้นถูกทรมาน เพราะว่าข่าวสารที่นี่รู้สึกว่ามีอะไรแปลกๆ เด็กวัยรุ่นจะเป็นเด็กหนุ่มและเด็กสาวก็ตาม ถ้านั่งรถสองแถวไปปลายทางถ้ามีคนอื่นลงหมด ถ้าเหลือเธอเป็นแค่สองสามคนเด็กพวกนี้ทั้งหมด จะถูกพวกรถสองแถวนำเข้าป่าไปหาพวกทันที แล้วก็ล้างสมองได้ทราบข่าวว่ามีเด็กสองคนพยายามหนีออกมาคนหนึ่งถูกยิงตาย อีกคนหนึ่งถูกแทงด้วยดาบปลายปืนสองสามแห่งแผลเวอะหวะ คนแทงเคยคงจะคิดว่าตายแล้วแต่ถ้าว่า เมื่อเข้าไปแล้วเธอก็สงสารหนีออกมาจนได้ แล้วสมองก็เกือบจะจำอะไรไม่ไหว เฉพาะในตัวเมืองนครศรีธรรมราชก็ดี ในอำเภอทุ่งสงก็ดีเป็นว่าทั้งสองเขตจังหวัด คือจังหวัด สุราษฎร์ธานีและจังหวัดนครศรีธรรมราช มีกำลังหนักมาก อยู่ทุกในในที่ทุกสถาน พ่อคิดว่าในสถานที่ราชการก็มีแต่พ่อไม่ได้หมายถึงข้าราชการ หมายถึงว่าคนพวกนี้อาจจะเดินเพ่นพ่านอยู่บนสถานที่ราชการก็ได้ เพราะว่าข่าวสารต่างๆ มันถ้าเรียกว่ามันมันเป็นเรื่องน่าแปลก ที่บางทีตำรวจรายงานไปทหาร แต่ข่าวสารพวกนั้น เขารู้ หรือว่าตำรวจรายงานไปถึงผู้ว่าราชการจังหวัด ตัวพวกที่เป็นจำเลยก็รู้ได้ง่าย รู้ว่าตำรวจรายงานอะไรไป การปฏิบัติงานอย่างนี้แปลกแต่ว่าขอทิ้งไว้ ถ้ามีเวลาจะพูดทีหลัง วันนี้ก็มาพูดกันถึงวิธีพุทธาภิเษก พุทธาภิเษกนี่มีพิธีพราหมณ์ พิธีพราหมณ์พ่อก็ไม่เห็นมีอะไรมาก พราหมณ์ที่มาจริงๆจะเป็นพราหมณ์จริงหรือพราหมณ์ปลอมพ่อก็ไม่รู้ แต่รู้สึกว่าพราหมณ์เวลานี้เป็นพราหมณ์ปลอมไปหมดแล้วหาความหาพราหมณ์จริงได้ยาก เพราะว่าพิธีพราหมณ์องค์การของพราหมณ์ต่างๆจะต้องเป็นองค์การองค์การพิเศษ แต่ถ้าท่านเวลาที่อาราธนาและเชิญครูก็รู้สึกว่า ไม่ใช่พราหมณ์ อาจจะเป็นพราหมณ์ พอพานสระอามอมา คำว่าพราหมณ์ก็หมายความพูดไม่ชัด ที่เขาว่าพูดไม่ชัดก็เพราะว่าคนที่เป็นพราหมณ์เป็นพราหมณ์ไม่ชัด ลักษณะพิธีกรรมก็มองดูแล้วก็ตื้อๆ มันไม่มีอะไรเป็นพิเศษ มีอะไรไม่แปลก ซึ่งพ่อเคยไปทำพิธีพุทธาภิเษก เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสิบแปดที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระบรมราชินีนาถ ทรงทำพิธีปลุกเสกที่วัดบวรนิเวศวิหาร พราหมณ์นั่นก็อาจจะเป็นพราหมณ์ไม่แท้ก็ได้ หรือจะเป็นพราหมณ์แท้ก็ได้ แต่ว่าก็ทำพิธีกระฉับกระเฉงกว่านั้นมาก ในเมื่อพิธีพราหมณ์ผ่านไป แต่ก่อนที่พิธีพราหมณ์จะมาถึงพ่อก็บอกกับหลวงปู่ธรรมชัยว่าเราลอกกันมุมนี้นะนั่งสบายๆแต่ว่าในที่สุดเขาก็มานิมนต์ให้ไปนั่งบนธรรมาสน์ ก็ดีเหมือนกัน เมื่อเริ่มนั่งพอพระเริ่มสวดมนต์จุดเทียนชัย สิ่งที่ปรากฏอันดับแรกก็คือท่านท้าวมหาราชทั้งสี่ พร้อมไปด้วยคณะมาเต็มไปหมด ทรงเครื่องแต่งตัวสวยสดงดงามเป็นกรณีพิเศษ หลังจากนั้น ก็ท่านปู่ของลูกหลานทั้งหลายเสด็จ พร้อมกันกับทั้งใครๆหลายคนด้วยกัน สำหรับเรื่องของท่านปู่นี่พ่อจะพูดอะไรตัดเรื่องนี้สักนิดหนึ่ง ขณะที่วิ่งขึ้นไปจากคลองวานจะไปนครศรีธรรมราช ช่วงระหว่างทางยังไม่ถึงชุมพรปรากฏว่าคราด ของเจ้าพลายชุมพล ที่มินอยู่แล้วทำท่าจะหลุดหลุดจากกัน พลาดกันเฟืองไม่กินกัน ในตอนนั้นเอียงไปตรวจดูก็มารายงานบอกไม่มีอะไรเลยครับไม่มีอะไรเสียไม่ทราบจะทำไง แต่ขณะเดียวกันท่านปู่กับท่านวิษณุกรรมเทพบุตรก็มาหาพ่อ ท่านบอกว่ามันต่ำไปหน่อย ต้องหนุนขึ้นเฟืองมันที่จะกินกัน เมื่อรายงานท่านว่าช่างไม่เห็น ไม่งั้นรถก็ไปไม่ได้แต่บอกว่าเดี๋ยวก็เห็น ท่านจะไปช่วยเห็นแล้วท่านกับท่านวิษณุกรรมเทพบุตร ท่านก็ไปที่รถ ประเดี๋ยวหนึ่งก็มีคนมารายงาน บอกว่าได้ลูกยาง ปูเมซื้อลูกยางมาอะไร แต่ปูเมมารายงานบอกว่าเรื่องลูกยางอะไรไม่มีความสำคัญ พอใช้กระดาษรองแทนได้ แต่ที่ว่ามันต่ำไปหน่อย เพื่อไม่กินกันเป็นความจริงเวลานี้ทำดีแล้ว นี่สำหรับท่านปู่นะการเดินทางคราวนี้ของเรามีทั้งเทวดามีทั้งพระมีทั้งพรหมเยอะ สำหรับบรรดาแม่ๆทั้งหลายพ่อก็เพิ่งเจอตอนนี้แหละ หลังจากท่านปู่เสด็จแล้วตอนนั้นพ่อก็เห็น สำหรับพระก็มายืนทำงานสีสดใสมากและมาอยู่หลายองค์ และนอกจากนั้นก็มี มีผู้หญิงแต่งชุดสีทองหมด รู้สึกว่าชุดสีทองนั้นไม่ใช่ชุดสีทองจริงๆเป็นชุดทองแท้แต่สบายเฉียง ผ้าสบายพับเรียบร้อยลงไปข้างหลัง มากราบกราบต่อหน้าธรรมาสน์ของพ่อ พ่อก็ไม่มั่นใจว่าใครแน่ มาเหลือบตาไปโดยนิดหนึ่งเขาเธอเงยหน้าขึ้นมาก็กลายเป็นแม่สี เธอยิ้มยังถามแม่สีมาด้วยหรือ เธอก็บอกว่ามาเพราะพิธีนี้เป็นพิธีใหญ่ ถ้าถามมาด้วยกันเท่าไหร่ เธอก็ตอบว่าบรรดาแม่ของลูกทั้งหลายมาด้วยกันสี่ร้อยคนเศษ นี่พ่อยังไม่แน่ใจว่าว่าลูกของพ่อเนี่ยถึงสี่ร้อยคนเศษหรือเปล่าก็ไม่ทราบเวลานี้ แต่บรรดาแม่ทั้งหลายที่มาเนี่ยยังไม่หมด มาสี่ร้อยคนเศษทุกคนเธอก็มากราบหน้าตาจิ้มลิ้มพิมพ์เพลาสวยน่ารักเหมือนกับหน้าเด็กๆสวดทรงคล้ายคลึงกันหมดดูยาก แล้วก็แต่งชุดทองคำล้วนเหมือนกันหมด ทองคำเป็นประกายแพรวๆแล้วก็หลังจากนั้นมาก็ปรากฏเห็นบรรดาพรหมทั้งหลายมีท่านท้าวมหาชมพูมาร่วมอยู่ด้วย สำหรับการปลุกเสกลูกรัก พ่อไม่มีคาถาปลุกกับเขา นอกจากคาถาที่บัญชาการมาให้ว่ายังไง แล้วก็ทำจิตให้เป็นสมาธิสูงสุดที่พึงทำได้ควบกับวิปัสสนาญาณ อารมณ์ก็แจ่มใส ข้ามองไปดูพระสายใต้รู้สึกว่าท่านใช้คาถาคมเป็นกรณีพิเศษ ทุกองค์ก็ตั้งหน้าตั้งตาช่วยกันทำอย่างจริงจัง การพุทธาภิเษกคราวนี้แปลกกว่าทุกอื่นที่อื่นทั้งหมด เพราะตามธรรมดาที่อื่นถ้าพระสวดจบ พระที่นั่งพุทธาภิเษกทุกองค์ก็จะพากันงด หยุดทำการปลุกเสก เหลือแต่องค์ประธานมณฑมาศ ที่ต้องยืนลงตลอดเวลานอกนั้นก็ฉันน้ำร้อนน้ำชากินน้ำกันไปว่ากันเรื่องตามเรื่องตามราว แต่ว่าคราวนี้เวลาสองชั่วโมงครึ่งเต็ม ไม่มีพระองค์ใดถอนตัวเลย คงทรงสมาธิเป็นปกติ เมื่อเวลามีโอกาสว่างนิดหนึ่ง คำว่าว่างนิดหนึ่งจากกิจที่เพิ่งใช้อารมณ์ คือตอนปลายเรื่อง จึงได้เช็คกำลังใจของพระทั้งหลายดู ว่าท่านทั้งหลายทั้งหมดที่มานี้มีพระอริยเจ้าบ้างหรือเปล่า และมีพระผู้ทรงฌานขนาดไหนบ้างหรือเปล่า หรือว่ามีพระใช้คาถาอาคม ก็รวมความว่าทุกท่านถนัดในคาถาอาคมมากกว่าถนัดฌาน ถ้าลูกจะถามว่าถ้าอย่างนั้นแล้วก็ของที่ทำมาจะมีผลมากหรือผลน้อย พ่อก็ต้องขอตอบว่าผลเต็มที่ ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าเหรียญที่เขาทำนี่รู้สึกเขาทำดีมาก มีเนื้อทองคำผสมอยู่หลายสิบบาท ในจำนวนเหมือนเหรียญสี่หมื่นสี่พันองค์ แล้วก็มีโลหะต่างๆ แต่สิ่งที่น่าอัศจรรย์มีอยู่อย่างหนึ่ง ที่เขาเล่าให้ฟัง ว่ามีแผ่นเงิน ขณะที่ช่างทำทำการหล่อแผ่นเงิน แผ่นเงินแผ่นทองแผ่นนาค ปรากฏว่ามีแผ่นเงินลอยฟ่องขึ้นมาไม่ยอมละลาย นี่ก็ไม่ยอมจม เป็นว่าช่างต้องจุดธูปขออภัย แล้วขอความกรุณาแผ่นเงินยังจมลงไปได้นี่จุดหนึ่ง ที่เป็นเรื่องต้องคิด เพราะว่าเป็นของแปลกเวลาก็พิมพ์ปั๊มก็เหมือนกัน ในเมื่อไม่จุดธูปบอกก่อนปั๊มแตก ต้องเปลี่ยนปั๊มตั้งหลายตัวเมื่อจะของเมื่อในช่าง เขียนเขาบอกการใช้จุดธูปอาราธนาเสร็จเรียบร้อยแล้วบอกแล้วขอแล้ว ก็ทำไปได้ดี พอถึงขั้นเหรียญสุดท้ายปรากฏเป้านั้นก็แตกทันทีเหมือนกัน เพื่อทำลายหลักฐาน เหรียญชุดนี้ ถือว่าจะต้องทำ จะทำกันคราวเดียวไม่ทำเช้าซ้ำสอง กองกำกับตำรวจตระเวนชายแดนต้องการ ให้เอาเหรียญเมื่อได้เหรียญนี้มาแล้วถ้าจำหน่ายคือเขาจำหน่ายองค์ละสามสิบบาท ไม่จำหน่ายองค์ละสามสามสิบบาท ท่านได้เงินชำระหนี้หมดเพราะจ่ายเงินไปประมาณสี่แสนนะมั้ง ทำเหรียญสี่หมื่น เห็นบอกจ่ายเงินไปสี่แสนเศษ ทั้งนี้ก็เพราะมีทั้งทองคำมีทั้งนาคทั้งเงินผสม ที่เป็นค่าทองแดงจริงๆนะไม่เท่าไหร่ ถ้าได้เงินทั้งหมดชำระหนี้หมดแล้วก็จะเอาเงินที่เหลือทั้งหมดไปสร้างช่วยบำรุงวัด ความจริงพ่อขอเข้ามา ท่านพันตำรวจโทสุดินทร์สิงหราณอยุธยาผู้กำกับ ตอนเช้าท่านมาให้พ่อห้าร้อยเหรียญ พ่อเลยขอมาเป็นพันเหรียญ ท่านอาจจะตั้งใจถวายแต่พ่อเห็นว่าของมีกรรมการเป็นการไม่สมควร ท่านจะเสียหายมากเพราะกรรมการเขาตั้งราคากรรมการนี่ทำอะไรขึ้นมาต้องเป็นเรื่องกรรมการลงมติ จะแจกฟรีก็ไม่ได้แต่ก็เป็นน่าแปลกใจอยู่นิดหนึ่ง มาหลังจากการปลุกเสกเสร็จ ก็มีวิธีสวดยัต ในเรื่องสวดยัตในยัตติเรื่องสวดในบทพระพ่อไม่เคยเห็น ไม่เคยเห็นว่าใครทำมากันในการก่อนแต่ว่าทั้งภาคใต้นี่พ่อไม่ได้มาสัมผัสกับท่านกับท่าน เป็นนั้นว่า เมื่อทำพิธีสวดยัตเสร็จเราถือว่าเป็นเสร็จพิธี นี่เป็นเรื่องแปลก เมื่อเสร็จพิธีพ่อก็ลงจากธรรมาสน์ มาคุยกับท่านอาจารย์ท่านหนึ่งที่อยู่จังหวัดพัทลุง และอีกองค์หนึ่งซึ่งอยู่ที่นครศรีธรรมราช ที่ท่านหนึ่งท่านอยู่อยู่วัดไหนพ่อจำไม่ได้ อีกองค์หนึ่งอยู่ปากพนังบอกว่าอยู่ปากพนัง มีพระหลายท่านในการปรารภ ว่าเหรียญคราวนี้ บรรจุมีน้ำหนักมาก รู้สึกว่ามีอานุภาพมากอยากจะได้ไปบ้างยังไม่ทราบเลย ยังไม่ทราบว่า จะได้ไปหรือไม่ได้ พ่อก็ได้เรียนท่านว่าประเดี๋ยวเจ้าของคงให้ ท่านก็บอกว่า ก็ควรจะน่าก็ถ้าอาจารย์ท่านอาจารย์สั่งแล้วคงจะได้ พ่อจึงได้ขอร้องให้ท่านพันตำรวจโทสุดินทร์สิงหราณอยุธยา ผู้กำกับ พระถวายพระไปองค์ละร้อยองค์ สำหรับที่พ่อนี่พ่อมาพันองค์พ่อก็จ่ายเงินตามลำดับ ตามอัตรา นั่นก็คือองค์ละสามสิบบาทคิดว่าไปถึงวัดก็จะโอนเงินสามหมื่นบาท ส่งมาให้กับท่านผู้กำกับทั้งนี้เพราะว่า ถ้าเราไม่ส่งมาให้ท่านจะเสีย หรือมิฉะนั้นท่านก็ต้องจ่ายเงินสามสิบสามหมื่นบาทแทนพ่อ ถ้าบรรดาลูกรักทั้งหลายจะถามว่าพ่อจะจำหน่ายองค์ละเท่าไหร่ พ่อคิดไม่ออกเหมือนกัน ถ้าพ่อจำหน่ายองค์ละสามสิบ ท่านเหรียญกูผู้ชนะท่านบอกว่าถ้าใครขอเผื่อ ให้ทำบุญคนละสิบบาท แล้วก็เหรียญชุดนี้ถึงแม้จะมีอานุภาพมากหนักไปในด้านทางคงกระพันจาตรี คืออยู่ยงคงกระพัน ถ้าส่วนใหญ่เป็นอย่างนั้นจริงๆการพิธีปลุกเสกคราวนี้แปลกเพราะรู้สึกเห็นว่าเป็นของอัศจรรย์ ถ้าเนื้อแท้จริงๆการทำเหรียญอย่างเหรียญกูผู้ชนะนี่ท่านทำไว้ทุกด้านหมด แต่เหรียญชุดนี้หนักไปในด้านคงกระพันมากมีเมตตาอยู่บ้างพอสมควร ก็คิดว่าศึกใหญ่มันจะเกิดขึ้นก็ได้มาถึงการจลาจล สำหรับเหรียญนี้ท่านผู้กำกับได้แจ้งว่าถ้าเงินเหลือจริงๆจะสร้างพระรูปของสมเด็จพระศรีนครินทร์ ถ้าค่ายนี้จะมีชื่อว่าเป็นค่ายศรีนครินทร์ ท่านอยากให้พ่อติดต่อกับพระองค์ท่าน ขอพระราชทานหล่อรูป พ่อก็คิดในใจว่ามันจะรุ่มร่ามเกินไปหรือเปล่าก็ไม่ทราบ ความจริงถ้าว่าท่านผู้กำกับจะรายงานกันไปตามลำดับเองก็คิดว่าท่านไม่ขัดข้อง ทางนี้เพราะอะไรเพราะว่าตัวค่ายเองเอาเอาพระนามของท่านมาตั้งชื่อท่านก็ให้ ถ้าจะหล่อถ้าจะหล่อรูปท่านไว้ไปอนุสรณ์ก็เป็นคงเป็นของไม่แปลก ทางนี้เพราะอะไรเพราะว่าเป็นพระนามความดีของพระองค์พระองค์ก็มีพระมหากรุณาธิคุณ แต่บรรดาประสบนิกรทั้งหลายไม่ขาดสาย สำหรับเทปหน้านี้หมดแล้วนิโรกรักฟังหน้าต่อไป